สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ Luan อยู่ที่ริชมอนด์ปาร์คนะจ้าที่ตัวเมืองลอนดอนนะจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆจ้าทุกคนจ้า นี่จ้ะบรรยากาศเนาะ ที่นี่กวางเยอะแยะมากเลยจ้าทุกคน นี่นะจ๊ะ ลองซูมให้ทุกคนได้ดูกวางนี่จ้ะ ทุกคนมีมากเลยจ้ะ นี่จะมีโอ้มีเขาด้วยทุกคนนี่จ้ะบางตัวมีเขาด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศของริชมอนด์นะจ๊ะทุกคน ริชมอนด์ปาร์คนะจ๊ะ อากาศมันมืดไวนะจ๊ะทุกคน เพราะเป็นช่วงของอ่า
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวอย่างนี้เลยจ้ะทุกคนจ้าดูจ้ะ ต้นไม้เนาะ ถนนตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะ อ่าถนนเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ระหว่างทางนะจ๊ะ ก็มีต้นไม้แล้วก็ใบไม้ก็เริ่ม ร่วงแล้วจ้ะทุกคนจ้า อืม ก็ร่วง ก็หลายต้นเลยจ้ะที่ใบไม้ร่วงเนาะ
ตรงนี้ก็มีฝูงหนึ่งอีกนั่น
จ้ะ โอเคทุกคน
นี่ตัวละหน่อยก็กินยาก
อืม เดี๋ยวนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวรวมอ๋อมีตัวหนึ่งจ้ะทุกคนโอ้
เดียว
นี่จ้ะทุกคนมองเห็นหรือเปล่าจ้ะ อ่ะจ้ะตัวเดียวหลงฝูงมั้งจ้ะ
อืมหลงนั่นน่ะ
อืม บรรยากาศ
โอ้ข้างหน้าเนี่ยตัวใหญ่นั่นน่ะกวางเรดเดียนั่นน่ะ ชนิดพันธุ์ใหญ่
อืมอันนี้ก็ใช่นะจ๊ะทุกคนจ้ะ อืม นี่ตัวใหญ่อู้ใหญ่มากเลยจ้ะทุกคนอ๋อมองไม่เห็นเนาะ
อืมนั่นฝูงหนึ่งเอง
อืมไกลไม่เป็นไร